สวัสดีค่ะ พบกับไออีกแล้วนะคะ วันนี้ไอก็อยู่ที่ฟอร์ดพิจิตรเพชรอุบลราชธานีของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ไอมาทั้งทีมาไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ วันนี้ไอมาจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยทั้งสองคันนะคะ รถของเรานะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเอเวอเรสต์ ตัว Titanium Plus นะคะ วันนี้ไอมาจัดโปรโมชั่นพิเศษจริงๆนะคะ รถของเราจะมีตอนนี้เหลืออยู่แค่ สาม คันเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุกคันนี้ สีดำดุคันนี้หรือสีบรอนซ์เงินที่หลาย ๆ ท่านกำลังมองหารถนะคะ ส่วนลดพิเศษดอกเบี้ยพิเศษมากนะคะ ไปดูคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ เอเวอเรสต์ตัว Titanium Plus นะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ไอจัดเลย คันนี้รับเลย ส่วนลด สองแสน บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษเลยค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน แปดสิบสี่ เดือนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สองรุ่นนี้ เดี๋ยวไอพาไปดูรอบคันว่า คันนี้ออปชั่นแบบนี้ได้อะไรบ้าง อ่า มาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของเจ้าตัวเอเวอเรสต์คันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมโลโก้นะคะ Ford นะคะ โลโก้ Ford พร้อมกระจังหน้าลายรังผึ้งแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ให้ลวดลายที่แข็งแรงดุดันนะคะ พร้อมอักษรอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์แบบนี้เลยค่ะ อ่า ลูกค้าหลายๆท่านอาจจะดูรีวิวกันเยอะแล้วนะคะ แต่หลายๆท่านอาจยังไม่ถูกใจโปรโมชั่นนะคะ มาดูโปรโมชั่นกันที่ฟอร์ดพิจิตรเพชรอุบลราชธานีของเรานะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นดีมาก แคมเปญดีของแถมจัดเต็ม ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกโปรโมชั่นเป็นชุดแต่งก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ตัวนี้เราก็มีจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มาด้านข้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของล้อแม็กขนาด ยี่สิบ เลยนะคะ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ตัวนี้มาส่วนด้านข้างนะคะ ก็มีบันไดข้างให้นะคะ ตัวนี้ยังไม่พอนะคะ ส่วนด้านหลังของเรานะคะ ก็ยังมีความอำนวยความสะดวกนะคะ ให้ความสะดวกสบายในเวลาเก็บของนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ระบบการ เตะคลิกไปเลยค่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะอ่าเวลาเปิดนะคะของเจ้าตัวเอเวอเรสต์นะคะ กดคลิกนะคะ แล้วก็เตะออกมาเลยค่ะ ตัวนี้เซ็นเซอร์จะทำงานอัตโนมัติเลยค่ะ ไม่ต้องกดแช่ไว้นะคุณลูกค้า กดแช่ยังไงก็ไม่เปิดแน่นอนเลยค่ะ <laughs> อ่ามาดูรอบคันตัวนี้ค่ะ ตัวนี้บอกก่อนว่าทำไมราคาของเขาค่อนข้างที่จะสูง ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัวนี้เป็นตัวท็อปของเจ้าตัวเอเวอเรสต์เลย เนื่องจากว่าตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ ค่ะ ไม่ว่าจะสายออฟโรด สายท่องเที่ยวนะคะ ติดลมติดอะไรไปทุกสภาพสนาม เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนนะคะ สายครอบครัวสายท่องเที่ยว ไม่ว่าจะสายไหนนะคะ เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนนะคะ ราคาไม่แรง ราคาไม่แรงบอกเลยว่าราคาไม่แรง พร้อมตัวออปชั่นที่ Ford ให้มานะคะ ตัวนี้ราคาไม่แรงหมดเลย ว่าจากราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหลือเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นยังไง ว้าวไหมคะ ต้องว้าวแล้วนะคะ ยังไม่พอ มาดูคันสีดำมั่งนะคะว่าคันสีดำหล่อดุดันนะคะ ลูกค้าชอบสายสีดำนะคะ ดูสีดำก็จะเป็น หน้าตานี้รูปทรงแบบนี้เหมือนกันค่ะ แค่คนละสีเท่านั้นเองนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน แปดสิบสี่ เดือน ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ แปดสิบสี่ เดือนสุดว้าวมาก โปรโมชั่น แปดสิบสี่ เดือนดอกเบี้ยศูนย์อะ เหมือนได้ลดในราคาพิเศษยังไม่พอ ยังมีโปรโมชั่นที่ได้ดอกเบี้ยศูนย์อีกโอ้ยสุดคุ้มมากเลยค่ะคุณลูกค้า ช้าไม่ได้นะคะ ตอนนี้เหลือแค่ สาม คันเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำหรือสีบรอนซ์เงินนะคะ รถพร้อมรับนะคะ อยากมาชมรถ อยากเข้ามาดูรถนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ที่ Ford PIJITPHET อุบลราชธานีของเรานะคะ หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของเจ้าตัวเอเวอเรสต์หรือรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อน้องอายได้เลยนะคะ สามารถติดตามนะคะทางเพจ Ford PIJITPHET อุบลราชธานี ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ ทางเพจนะคะ YouTube นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน TikTok ก็มีแล้วนะคะ ตอนนี้ทางด้าน TikTok ก็มีแล้วนะคะ ก็ถ้าอยากเจาะลึกในโปรโมชั่นลึกๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็สามารถติดต่อผ่านน้องอายได้นะคะ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โทรที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง ห้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด ค่ะ โทรหาน้องอายกันเยอะๆนะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ก็พามาชมรถแล้วนะคะ ก็วันนี้น้องอายก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะ แต่อย่าลืมนะคะ คลิปหน้าน้องอายมีเด็ดกว่านี้อีกเยอะเลยค่ะ ก็ยังไงนะคะ ฝากติดตามช่องทางเพจ Ford PIJITPHET อุบลราชธานีของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย